สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เรียกว่า timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะสำหรับ 12 ราศีเลยนะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้คืออะไรนะคะสำหรับคลิปของอาจารย์กิ่งฟ้าทุกๆคลิปกิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ แล้วก็สำหรับพวกดวงรายเดือน 12 ราศีนะคะ จริงๆ คลิปนี้ก็คืออย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือ timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คลิปที่กิ่งฟ้าจะลงเนี่ยมันจะช่วงระยะเวลาเดือนประมาณกันยายนตุลาคมนะคะ ฉะนั้นดวงรายเดือนต่างๆ กิ่งฟ้าจะแปะ list นะคะหรือแปะ ตัวลิงก์ต่างๆ เอาไว้ด้านล่างใต้ description นะคะ สามารถไปคลิกไปดูราศีของคุณได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากดูคลิปนี้นะคะว่าเรื่องสำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้เป็นแนวทางเป็น guideline เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันอย่างมีสติกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้คืออะไร คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางอย่างมีสติกันเลยนะคะ Spiritual quest understanding generosity Knight of Pentacles, The Magician, Justice, Ten of Cups, The Hermit, The Devil, Nine of Pentacles, Three of Wands, The Fool, Eight of Wands โอเคไพ่นะคะ เปิดเพิ่มอีกนิดนึง พระอาทิตย์ พระสังกัจจายะ โอเค ราศีมังกรอันดับแรกนะคะ กิ่งฟ้าจะมองว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ย คุณอาจจะมีการเดินทาง การเดินเหินไปที่ไหนก็ตามแต่มีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีเรื่องบางเรื่องที่คุณเองอาจจะต้องขยับขยายต้องแบบคล้ายๆว่า active ตัวเองมากยิ่งขึ้นก็ได้ บางคนบอกว่าอาจจะไม่ได้ไปไหนแต่อาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามันมีเรื่องบางเรื่องที่เราเองอาจจะ แบบถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงถึงเวลาต้องทำความเข้าใจกับมันถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยน ตัวเราเองหรือว่าสภาวะจิตใจต่างๆก็เป็นได้นะคะถ้าตัวคุณที่ดูกิ่งฟ้าอยู่นะตอนนี้นะคะอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาอะไรก็ตามแต่กิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจผ่าน YouTube ตรงนี้กอดบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะว่าไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามแต่ทุกคนเผชิญได้กิ่งฟ้ายังเจอเลยทุกคนเป็นมนุษย์มันเกิดมาเพื่อต้องต่อสู้ต้องไฟท์เกิดมาเพื่อต้องแบบดำเนินชีวิตต่อไปถึงอย่างไรก็ตามแต่ปัญหาตรงนี้มันจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปฉะนั้นมันจะมีทางแก้ไขเพราะพลังงานมันขึ้นว่ามันจะมีเหตุที่ว่าจะมีเหมือนมีความคลี่คลายในปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณเผชิญหน้ากับอะไรถ้าไม่ใช่ปัญหาที่แบบถึงขั้นแบบคอขาดบาดตายอะไรรุนแรงมากๆอ่ะกิ่งฟ้าก็จะบอกเฉยๆว่าตัวคุณเองอาจจะมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาคอยให้กำลังใจหรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาทำให้เรามีไอเดียปิ๊งปังเพื่อให้แก้ไขกับมันได้นะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าจะบอกว่าตัวคุณจะเข้าใจหรือเติบโตมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าใครมี plan ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปทำงาน หรือว่ามี plan ที่จะ แบบเดินทางไปพบปะเพื่อนหรือเข้าสังคมหรือแม้กระทั่งคนรักหรือไปเดทอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นคือชีพจรลงเท้าแล้วได้ดีมากๆนะคะรวมถึงช่วงนี้เนี่ยคุณจะหาเงินได้เก่งมากยิ่งขึ้นบางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเรื่องสติปัญญาเรื่องความคิดเรื่องสมาธิดีมากๆเอาจริงๆนะพลังงานชาวราศีมังกรคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีมากๆแต่กิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่ายามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะถ้ากิ่งฟ้าพูดแบบนี้เมื่อไหร่แปลว่าอะไรดวงของคุณกำลังดีขึ้นหรือว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือมีความคลี่คลายหรือมันเป็นดวงที่มันกำลังพลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองและถ้าที่ผ่านมาเรามีความเพียรพยายามมีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจอดทนในเรื่องต่างๆคุณจะได้รับความยุติธรรมคือทำยังไงได้แบบนั้นถ้าคุณขี้เกียจคุณก็ได้แบบนั้นแต่ถ้าคุณขยันหมั่นเพียรคุณตั้งใจ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมาหรือมีความเป็นไปได้ว่าจะประสบความสำเร็จมากนั่นเองนะคะเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบความสำเร็จเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ดีมันมีเยอะขึ้นนั่นเองแล้วก็ถ้าช่วงนี้เนี่ยใครมี plan นะคะที่จะ เขาเรียกว่าไปเจอครอบครัวหรือบางคนอาจจะแปลว่ามีการแบบ plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายหรือกำลังดูลู่ทางในการที่จะทำให้อนาคตของคุณดีขึ้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งใจเอาไว้นั่นแหละนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครกำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ช่วงนี้ในเรื่องอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นเรื่องสติและปัญญาเรื่องความคิดของคุณดีมากๆแต่มันก็จะมีหนึ่งคำเตือนที่กิ่งฟ้าขอเตือนมากๆเลยนะคะราศีมังกรช่วงนี้คุณอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่สมมติผิดศีลธรรมในเรื่องความรักคือไปแย่งคนอื่นเข้ามาไปคุยกับคนที่มีเจ้าของทั้งที่เรารู้ไม่รู้ไม่ผิดนะแต่ถ้าเรารู้ยังไปต่อเนี่ยคือผิดนะคะฉะนั้นไพ่เขาขึ้นเตือนว่าอย่าทำอะไรที่ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน อย่าเข้าสังคมแล้วสมมติเปรียบเปรยว่าคุณไปดื่มดิ้งสังสรรค์เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะแต่คุณเองอย่าไปเมาแล้วขับ ประมาณนี้หรือว่าไปทำให้ปัญหาให้แบบคนอื่นเดือดร้อนแทนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้วิบากกรรมเข้าหาตัวคุณไม่พอจะทำให้ดวงที่กิ่งฟ้าบอกมันจะขึ้นมันจะ drop ลงทันทีฉะนั้นขอให้คุณระมัดระวังตรงจุดนี้นะคะแล้วก็ไพ่เขาขึ้นเตือนหนึ่งอย่างว่าถ้าสมมติว่า ตัวคุณนะคะทำอะไรพวกเกี่ยวกับสื่อออนไลน์มันดีจริงแต่ก็ให้ระมัดระวังความผิดพลาดนะคะสมมตินะบางคนขายของให้เห็นภาพชัดเจนเฉยๆส่งออเดอร์ผิดพลาดทำให้เกิดปัญหากับลูกค้าได้อันนี้เป็นต้นยกตัวอย่างนะ หรือว่าเราทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆช่วงนี้ต้องรอบคอบจะเซ็นอะไรดูดีๆนิดนึงนะคะจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขผลประโยชน์ต่างๆหรือบางคนทำบัญชีอยู่ให้รอบคอบทวนให้มันเยอะๆจะได้ไม่มีปัญหาตามมาแล้วเราต้องมานั่งรับผิดชอบนะคะหรือต้องมานั่งเสียเวลาทำใหม่ฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้คุณต้องใช้ความคิดสติปัญญาที่คุณมีเยอะมากๆคือช่วงนี้จะบอกว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกต้นว่าเรื่องความคิดสติปัญญามันดีนะคะขอให้คุณแบบเขาเรียกว่าทบทวนเยอะๆแต่ไม่ได้บอกให้คิดมากแต่ให้เขาเรียกว่า rethink คิดอีกรอบนึงทบทวนอีกรอบนึงทำให้มันรอบคอบมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมานะคะแล้วก็ไพ่ก็ขึ้นนะคะว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะคะในเรื่องการเงินของคุณน่ะจะดีขึ้นหรือบางคนอาจจะแปลว่าลืมตาอ้าปากได้แต่เป็นได้เหมือนกันว่าช่วงนี้คุณจะได้รับความสมบูรณ์แบบในด้านต่างๆนะคะพระสังกัจจายะส่วนมากแล้วเงินไหลมาเทมาหรือการเงินของคุณจะดีขึ้นเรื่องอำนาจบารมีนะคะวาสนาของคุณช่วงนี้จะค่อนข้าง up level ขึ้นต้อง up level มากๆเลยนะคะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณเองอาจจะเป็นหัวหน้าคนก็ต้องสั่งงานคนสั่งงานคนหมู่มากต้องสั่งการหรือว่าจะต้องควบคุมคนหมู่มากต่างๆช่วงนี้จะสามารถจัดการได้อยู่หมัดแต่มันก็จะมีคนที่ทั้งรักเราหรือคนที่อาจจะไม่โอเคกับการที่เราอาจจะต้องใช้อำนาจบารมีหรือว่าเราอาจจะออกคำสั่งอะไรด้านต่างๆหรือว่าอาจจะต้องใช้คำพูดอะไรบางอย่างนะคะฉะนั้นเลยบอกว่ามันไม่สามารถจะทำให้ทุกคนพอใจได้ฉะนั้นขอให้คุณเองแค่ เขาเรียกว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าอะไรที่มันจะต้อง ดุหรือว่าจะต้อง control ผู้อื่นมันถ้ามันเป็นหน้าที่ของเรา มันเป็นความสิ่งที่เราทวนแล้วมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำมันก็ต้องทำแต่เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างแคร์มากมันทุกข์เปล่าๆนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจนะคะว่าไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณใช้อำนาจบารมีไปในทางที่ถูกต้อง กิ่งฟ้าเชื่อว่าจะมีคนหมู่มากรักและเมตตาคุณมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองช่วงนี้นะคะในเรื่องปัญหาสุขภาพระมัดระวังในเรื่องระบบสายตา หรือว่าปวดหัวปวดศีรษะและให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องโรคที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกฮอร์โมนต่างๆหรือถ้าคุณผู้หญิงไปตรวจภายในบ้างก็จะดีสำหรับตัวคุณแล้วก็ระมัดระวังเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังภูมิแพ้อากาศอากาศเปลี่ยนแปลงต่างๆด้วยนิดหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งอย่างจะบอกว่าถ้าสมมติใครที่กำลังโสดอยู่ถ้าอยากมีคู่แล้วตัวคุณเองไม่ได้ปิดกั้นตัวเองหรือว่าเอาตัวเองออกจากบ้านบ้างนะคะจะบอกว่ามีโอกาสที่จะช่วงนี้หัวใจกระชุ่มกระชวยหรืออาจจะมีคนเข้ามา อยากทำความรู้จักกับเราก็เป็นได้นะคะแล้วไพ่ก็บอกอีกนะคะเรื่องใหญ่ที่สำคัญแปลกเนาะของคุณเนี่ยขึ้นเรื่องการเดินทางปลอดภัยหรือเป็นได้ว่าบางคนอาจจะแบบว่ากำลังคิดจะเปลี่ยนงานจะไปทำงานที่อื่นหรือว่าบางคนอาจจะบอกไม่ได้ไปไหนแต่ใช้โลกออนไลน์สื่อออนไลน์ในการทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายในการสร้างเม็ดเงินต่างๆก็ดีแต่ช่วงนี้ชีพจรรองเท้าหรือเดินทางเราได้ดีมากๆแต่ไพ่ก็ขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ก็ต้องอยู่บนความไม่ประมาทอยู่ดีนะคะไม่ว่าคุณเดินทางไปไหนมาไหนหรือช่วงนี้เนี่ยคุณเองนะคะจะเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าสมมติคุณจะไปทำบุญไหว้พระต่างๆช่วงนี้ดีมากๆถ้าการทำบุญที่กิ่งฟ้าแนะนำนะคะจริงๆแล้วอะค่ะการที่เราเองอะค่ะหมั่นดูแลหิ้งพระที่อยู่ที่บ้านของคุณ ที่พักอาศัยของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่แบบบ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์ที่หรือว่าเป็นห้องเช่าก็ตามนะคะกิ่งฟ้าก็อยากให้คุณเองดูแลหิ้งพระหรือว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่เราแบบกำลังอาจจะบูชาอย่างเช่นพระพุทธรูปหรือว่าสมมติพระพิฆเนศเป็นต้นอะไรเงี้ยให้หมั่นดูแลหิ้งพระให้สะอาดพยายามให้แบบฝุ่นน้อยที่สุดอะค่ะหรือว่าเปลี่ยนน้ำทุกวันพระนะคะจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณน้ำเนี่ยสามารถเป็นแบบถ้วยเล็กๆถ้วยเป๊กแบบถ้วยเป๊กอะค่ะได้หรือว่าอย่างกิ่งฟ้าจะซื้อเป็นแบบขวดน้ำเล็กๆนะคะเอามาเปลี่ยนทุกๆวันพระอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนทุกวันมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยมันแบบอาจจะไม่มีเวลาหรือบางทีกลัวลืมทุกๆวันพระตั้งเตือนหรือโหลดแอปพลิเคชันที่แบบแจ้งเตือนวันพระมาได้เลยมันจะมีแค่4วันต่อเดือนฉะนั้นขอให้คุณเปลี่ยนเป็นประจำแล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำจริงๆการทำบุญของคุณไม่ต้องทำไหนไกลเลยทำที่พักอาศัยของคุณหรือว่าบางคนอาจจะแปลว่าหมั่นอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราให้กับคนที่มีพระคุณให้กับครูบาอาจารย์สัมมาอาชีพของเราแล้วก็ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำที่พักอาศัยของเราหรือว่าในกรณีบางคนทำงานบริษัทหรือว่าถ้ามีบริษัทเป็นของตัวเองก็อุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นั่นด้วยนะคะก็คือรวมอยู่ในสัมมาอาชีพแหละแล้วก็อย่าลืมให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันด้วยจะยิ่งดีนะคะเพราะว่าพลังงานของคุณอ่ะยิ่งคุณเองหมั่นนั่งสมาธิหมั่นสวดมนต์เป็นประจำดึงสติกลับคืนมากิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะค้นพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตแน่นอนนะคะช่วงนี้กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือว่าอาจจะแปลว่าการควบคุมสติได้ด้วยนะคะในด้านต่างๆแล้วคุณจะมีมิตรมีบริวารที่คอยสนับสนุนคอยหนุนนำคุณที่ดีกิ่งฟ้าถึงบอกว่าช่วงนี้คนรักแล้วเมตตาคุณดีมันมีทั้งคนที่รักเราแล้วมีอาจจะมีคนที่แบบ ไม่โอเคซึ่งมันอย่างที่กิ่งฟ้าบอก control คนอื่นไม่ได้ control ตัวเราเองถ้าเราคิดว่าเราทำอย่างมีสติแล้วไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะคะเราถือว่าเราทำหน้าที่นะคะอีกหนึ่งอย่างในเรื่องของสุขภาพเรามาระวังปวดหัวปวดศีรษะกิ่งฟ้าอาจจะน่าจะพูดไปแล้วแหละแต่ไพ่เขาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเรามาระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะทานน้ำให้ได้ประมาณ2ลิตรต่อวันด้วยแล้วกันแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพออย่านอนดึกมากเกินไปมันจะทำให้เสียสุขภาพได้นะคะแล้วก็ในช่วงระยะเวลานี้คุณจะใช้ความคิดค่อนข้างเยอะจริงๆความคิดความอ่านหรือว่าการวางแผนหรือว่ากำลังที่จะ เหมือนอยากทำอะไรให้มันดีขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะต้องใช้ความละเอียดความรอบคอบในการคิดในการวางแผนด้านต่างๆ หรือบางคนอาจจะกำลังเรียนกำลังศึกษา หรือกำลังศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับเนื้องานมากยิ่งขึ้นเนี่ยฉะนั้นช่วงนี้ความคิดของคุณจะโลดแล่น ความคิดของคุณจะดีมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าราศีมังกรคุณจะพบเจอในสิ่งที่ดีในช่วงระยะเวลา 15 วันนี้ ขอให้ทุกท่านพบเจอสิ่งดีๆตามพลังงานไพ่แล้วก็อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ขอให้ระมัดระวังด้วยละกัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลย ขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ